ขออีกเรื่องหนึ่ง วันใหม่
ครับ
ที่เรารู้สึกว่าน้องไม่ให้ไปดูหนังด้วย
สรุปมาถึงวันนี้จนได้ที่โดนปฏิเสธ
เปลี่ยนเปลี่ยน feeling แป๊บนึง
พี่บอยบอกว่า
เดี๋ยวพบแพทย์เดี๋ยวพบแพทย์
ถึงวันนี้จนได้
ครับวันใหม่
จนมาถึงวันนี้จนได้
ที่วันใหม่จะไปดูหนังกับเพื่อนแล้วก็ไม่ให้เราไป
ใช่ เศร้าต่อเนื่องแล้วเนี่ยเศร้าต่อเนื่อง
มันเป็นยังไงบ้างมันต้องทำ
คือ ที่ผมลงไปอ่ะดูเหมือนตลกแต่ว่าความจริงวูบแรกอ่ะแวบแวบแรกเลยอ่ะอันนี้พูดจริงผมรู้สึกอกหัก
เออ
เออก็คงแบบเป็นความรู้สึกที่แบบคุณพ่อคุณแม่ทุกคนเคยรู้สึกอ่ะ เพราะว่าปกติอ่ะ เราอยู่ไม่เราอยู่กับเขามาตลอดแบบเวลา เขาจะไปน่ะเอางี้คือวันใหม่ก็เริ่มโตขึ้นนะเป็นมีวัยรุ่นมีอะไรอย่างเงี้ยหลังๆบางทีแต่ก่อนถ้าชวนเขาวันใหม่ไปกินข้าวไปดูหนังเขาจะแบบไปจูงมือกันออกไปนู่นนี่โอเคแต่ในช่วงปี2ปีที่ผ่านมาก็เริ่มมีบ้างแล้วที่บางทีเราชวนเขาไปกินข้าวอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเขาจะมีพูดบ้างบอกว่าอยากอยู่บ้านอ่ะแบบอยากอ่านการ์ตูนอยากเล่นเกมอยากคุยกับเพื่อน อันนี้เราเข้าใจนะเพราะว่ามันก็เป็นตามวัยอ่ะ คือทุกอย่างเราเลี้ยงดูเขาเราก็อยากให้เขาโตตามวัยตามสังคมของเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ย อันนั้นเราก็เรื่อยๆแต่ว่า <laughs> ล่าสุดอ่ะมันคือมีเหตุการณ์ที่ว่าผมอ่ะ นัดกาแฟไว้ว่าจะไปดู เออสูโทน่าจะเป็นหนังการ์ตูนเรื่องนึงอ่ะวิกเก็ตมั้ง แล้วก็ คิดว่าจะชวนวันใหม่ไปด้วยทีนี้ผมก็เลยโทรหาวันใหม่ว่าวันใหม่พรุ่งนี้ไปไหนเนี่ยวันใหม่ก็บอกว่าอ๋อหนูมีนัดกับเพื่อนไป ดูหนังกับเพื่อนที่โรงเรียน หลังเลิกเรียนอะไรอย่างเงี้ย ผมก็เลยพูดตามปกติเลยซึ่งปกติอะถ้าเป็นแบบนี้นางจะไม่เคยปฏิเสธเวลานางไปกับเพื่อนนะแล้วผมบอกว่าไปเดี๋ยวเฮียไปด้วยเดี๋ยวเฮียไปเลี้ยงข้าวเดี๋ยวเฮียไปเลี้ยงหนังเนี่ยนางบอกไปไปอะไรเงี้ยแต่รอบนี้นางบอกว่า นาง ไม่พูดว่าไม่แต่นางพูดว่า อยากไปกับเพื่อนอะ แล้วบอกเอ้าก็เฮียก็ไปด้วยไงเดี๋ยวเฮียไปเลี้ยงหนังเฮียไปเลี้ยงข้าวอะ นางก็แบบเหมือนอึกอักนางเป็นคนก็ขี้เกรงใจประมาณนึงนางก็บอก It's Friends Day
วันของเพื่อน
วันของเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเราเข้าใจยังหรือว่ายังถามต่อ
ผมก็เลยบอกว่าเอ้าแล้วเฮียไปด้วยไม่ได้หรออะไรอย่างเงี้ย นางก็จะบอกว่าแบบมันต้องแบบ just เพื่อนอะอะไรอย่างเงี้ย เราคือเราก็ขำๆนะแต่แค่จำได้ตอนนั้นอะเดินซื้อของอยู่ความรู้สึกวูบแรกคือวูบเหมือนกันแบบเฮ้ยไม่ให้ไปแล้วหรออะไรอย่างเงี้ยแต่คือรู้อยู่แล้ววันหนึ่งมันต้องมาถึง ก็เข้าใจอะตอนเราเด็กๆเราก็อยากจะไปเที่ยวกับเพื่อนๆโดยที่ อันนี้ผมจะเล่าให้ฟังอันนั้นคือดอกที่หนึ่ง มีอีกดอกหนึ่งคือวันต่อมา ผมก็เห็นว่านางว่างผมก็บอกว่าวันใหม่งั้นพรุ่งนี้ไปนี่กันนางบอกว่าไม่ได้นางมีนัดกับแก๊งพี่อุสุดสัปดาห์กับแก๊งเพื่อนสาวกับพี่รุ่นพี่ผู้หญิงของนางอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งความจริงอะผมไม่ว่างหรอกแต่ผมก็บอกว่าแกล้งแหย่นางว่าแล้วอันนี้เฮียไปด้วยได้ป่ะอย่างเงี้ยนางก็บอก it's girls day อะไร
มีหลายเพลงให้พี่บอกว่า
ฮะ
จริงๆมีการคุยกับสามพี่น้องไหมว่าพัดกับหน่องว่าเอ้ยน้องสาวเรามาถึงวัยที่เขาเป็นตัวเองเราจะต้องยังไงหรือว่าทั้งสองคนเขารู้อยู่แล้ว
คุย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 เรื่อยๆครับเพราะว่า
แต่ดูหน่องเขามาเม้นหน่องก็รู้สึกว่า
ใช่คือทุกคนรู้ว่ามันต้องมีวันนี้มาถึงแล้วเราก็เลี้ยงดูน้องเอางี้การดูวันใหม่ของเราอะเราเลี้ยงดูน้องในแบบฉบับของบ้านเราในแบบที่แม่ปลูกฝังมาตลอดแต่ว่าเราก็ ต้องปรับให้เข้าตามสถานการณ์ตามยุคตามสังคมตามวัยของน้องด้วยครับ เกือบร้องนะเกือบร้องอันนี้เกือบร้อง
มีอะไรจะฝากวันใหม่ไหมหรือว่ายังไง ฝากให้น้องดูพี่
วันใหม่เหรอแต่ผมจะบอกให้ไอ It's Girl Day ที่ว่าแล้วก็ไปนู่นแล้วก็ไปซื้อเสื้อผ้าแล้วก็ส่งบิลกลับมาให้ผมจ่ายจ้า
สุดท้ายเราก็เป็นคนดูแล
<laughs> ก็ไม่มีอะไรก็ความจริงแล้วคือวันใหม่ก็มีชีวิตตามที่เหมาะถ้ามันอะไรก็ตามที่มัน เหมาะสมตามวัยพวกเฮียก็
ไม่งั้นสุดท้ายพี่ถามแล้ววันครอบครัวของเราสี่คนมันต้องมีไหมว่า
สบายสบาย
fix ว่าต้องกี่โมงวันอาทิตย์หรือวันไหนอะไรยังไง
อ๋อ ไม่ได้มี fix ครับเพียงแต่ว่า ผมก็จะไม่ให้มัน ห่างหายกันออกไปเช่นหมายถึงว่าจะต้องมีการกินข้าวระหว่างกัน
อืม
อย่างเช่นเมื่อวานซืนอย่างเงี้ยใครว่างเฮียบอยว่างเฮียพัดว่างวันใหม่ว่างเฟย์ว่างไปกินข้าวด้วยกันวันไหนครบ4ก็ไป4วันไหนได้3ไป3วันไหนได้2ไป2
อืม
เหมือนเดิมเหมือนที่เคยเป็นก็คือยังจะต้องมีกิจกรรมของครอบครัวอยู่ครับผม
อืม